น้ำใส ๆ ที่ไม่ธรรมดา เพราะมันเปลี่ยนเทคโนโลยี cleansing ไปตลอดกาลใช่แล้วค่ะ คีกำลังพูดถึง เช็ดเครื่องสำอางแล้วมันจะ work ยังไงในการทำออกมาสู่ท้องตลาดนะคะ
Beauty Brains.
น้ำใส ๆ ที่ไม่ธรรมดา เพราะมันเปลี่ยนเทคโนโลยี cleansing ไปตลอดกาลใช่แล้วค่ะ คีกำลังพูดถึง Micellar Water คีอยากจะพาทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช 1913 ค่ะ ที่ประเทศฝรั่งเศส รู้ไหมคะว่าสาวๆ ที่ประเทศฝรั่งเศสในสมัยนั้นเขาประสบปัญหาอะไร เขาประสบปัญหากับน้ำประปาแข็งค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ น้ำประปาแข็งเพราะว่าอากาศที่นั่นอ่ะมันเย็นมากๆ และนอกจากแข็งอย่างเดียวไม่พอนะคะ สารประกอบที่อยู่ในน้ำประปานั้นนะคะ มันอุดมไปด้วยแร่ธาตุจำนวนมาก โดยเฉพาะแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมค่ะ ซึ่งทำให้ผิวอะค่ะ เมื่อเราเอามาล้างหน้าหรือชำระล้างร่างกายเนี่ย มันทำให้ผิวแห้งแล้วก็แพ้ง่าย ทำให้ผิวนะคะ เสียสมดุลค่ะ เมื่อเราเนี่ยใช้อาบและชำระล้างเป็นประจำ นักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นค่ะ ก็เลยคิดค้นเทคโนโลยีขึ้นมาค่ะ ที่ชื่อว่า Micellar Solution แทนการล้างหน้าค่ะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะ ต้องบอกว่าไม่มีใคร get เลยค่ะว่าไอ้น้ำ micellar เนี่ยมันจะสามารถเช็ดเครื่องสำอางแล้วมันจะ work ยังไงในการทำออกมาสู่ท้องตลาดนะคะ อนุภาคเล็กๆพิเศษค่ะ ที่มีหัวกับหาง หัวค่ะ มันจะชอบน้ำส่วนหางเนี่ยมันจะชอบน้ำมัน และเมื่อรวมตัวกันในน้ำนะคะ อนุภาคนี้มันจะเรียงตัวเป็นทรงกลมเหมือนลูกบอลเล็กๆค่ะ ที่ชื่อว่า micelle ซึ่งสามารถดูดจับสิ่งสกปรกค่ะ พวกเครื่องสำอางความมันได้อย่างหมดจด โดยไม่ต้องใช้น้ำล้างออกเลยคำถามก็คือแล้วทำไม micellar ถึงอ่อนโยนแต่สะอาด ถ้าจะเปรียบเทียบอะค่ะ สบู่ทั่วไปอาจจะทำลายกรอบผิวหรือ skin barrier ใช่ไหมคะ แต่ว่า micellar ค่ะ เขามีคุณสมบัติในการทำความสะอาดแบบพิเศษค่ะ ก็คือไม่เปลี่ยนค่า pH ของผิว แล้วก็เราสามารถใช้ micellar ค่ะทำความสะอาดได้โดยที่เราไม่ต้องถูแรงๆ ฟังดูน่าทึ่งใช่ไหมล่ะคะ และนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของ micellar เทคโนโลยีเพื่อผิวหนังอย่างแท้จริงค่ะ และทำให้เทคโนโลยีนี้ค่ะ เป็นที่รู้จักทั่วโลกและอย่างแพร่หลาย แต่ว่า Bioderma ค่ะทำให้เห็นค่ะว่าไอ้ตัว micelle เล็กๆเนี่ยช่วยล้างเครื่องสำอางได้จริงค่ะ และยังอ่อนโยนจนแพทย์ผิวหนังก็ยังแนะนำและนั่นค่ะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ micellar ค่ะ ดังระเบิดค่ะ จน micellar นะคะ กลายเป็น cleansing ที่เป็นมาตรฐานของสาวทั่วโลกในปัจจุบันค่ะ Bioderma นะคะคือแบรนด์แรกของโลกค่ะ ที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ Micellar Water สำหรับผิวหน้าค่ะ ในชื่อว่า Sensibio H2O ค่ะ ซึ่งเดิมนะคะใช้ชื่อ Clear Line H2O ซึ่งอันนี้นะคะเป็นขนาด Travel Size ค่ะ ซึ่ง Bioderma ตัวนี้นะคะคีขาดไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็นนะคะ เช้าเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเช้าต้องใช้ cleansing ในการ clean ผิวด้วยเหรอ คือด้วยความที่คีค่ะเป็นคนที่ผิวหน้ามัน แล้วก็เป็นสิวอุดตันได้ง่ายนะคะ คีก็อยากจะแน่ใจในการทำความสะอาดผิวหน้าว่ามันสะอาดแล้วจริงๆ อย่างตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เราแต่งหน้านะคะ เจอมลภาวะต่างๆ เราอยากจะหาที่เช็ดเครื่องสำอางที่มันแบบ friendly กับ condition ของผิวเรา น้องค่ะ เขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องล้างหน้าซ้ำ และที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือสิทธิบัตรเฉพาะของ Bioderma ค่ะ ก็คือ Micellar Technology ค่ะ และยังมี DAF ค่ะ ก็คือ Dermatological Advanced Formulation นะคะ ซึ่งเป็น Complex ที่จดสิทธิบัตรของ Bioderma ค่ะ ในการช่วยเพิ่มความทนทานของผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ไม่แพ้ง่าย อันนี้คีก็เพิ่งไปหามาเหมือนกันนะคะว่าแล้วไอ้ DAF อ่ะมันคืออะไร มันมีกลไกยังไงในการที่จะทำให้ผิวทนทานแข็งแรง คือเขาบอกว่า DAF อะค่ะมันไม่ใช่แค่ชื่อของสารตัวใดตัวหนึ่งนะคะ มันเป็นชื่อของสารที่เรียกรวมๆค่ะ ก็คือพวก active ingredient ค่ะ หรือว่าสารออกฤทธิ์ที่ทาง Bioderma ค่ะเขาคัดสรรมาแล้วว่าช่วยเสริมความแข็งแรงของเกราะป้องกันผิวค่ะ แล้วก็ลดโอกาสเกิดระคายเคืองได้ในระยะยาวนั่นเอง อันดับแรกเลยค่ะเขามีส่วนผสมของสารสกัดแตงกวาค่ะทำให้เวลาที่เราอะเช็ดบนผิวของเรานะคะ เราจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวเรามันเย็นขึ้น โดยทั่วไปแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพวกสารต้านอนุมูลอิสระ พวกสารเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าผิวของเราจะได้เอฟเฟกต์อะไรจากการ clean หน้าเลยค่ะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งค่ะที่คีชอบอุดหนุน Bioderma นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะเขาจะมีสแตมป์เพื่อแลกรับของรางวัลได้ด้วยค่ะ ก็คือสมมุติว่าเราสะสม point ครบของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถแลกผลิตภัณฑ์ Bioderma ได้อีกนะคะ อย่างเช่นเราซื้อ 2 ขวด เราอาจจะเก็บ point ไปเรื่อยๆ แล้วก็แลกขวดใหญ่มาได้อีกขวดนึงอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเรามาลองให้น้องแสดงอานุภาพนะคะ ว่าไอ้น้ำใสๆแบบนี้มันจะสามารถเช็ดเครื่องสำอางออกได้อย่างง่ายดายและสะอาดหมดจดไหม อันนี้เป็น lip tint นะคะที่ waterproof ค่ะ ก็คือกันน้ำเดี๋ยวเราทา ก็ยังมีรอยอยู่บ้างนะคะ ตอนแรกๆแต่เขาอ่อนโยนมากจริงๆค่ะ ก็คือแค่แบบสัมผัสเบาๆแล้วปาดก็ไปแล้ว ซึ่งตอนที่คีใช้เช็ดหน้านะคะ ก็ต้องบอกว่าเวลาที่เราเช็ดเครื่องสำอาง จริงๆแล้วอ่ะน้องก็มีประสิทธิภาพในการเช็ดเครื่องสำอางที่กันน้ำได้ดีพอสมควรนะ แต่ว่าเช็ดหน้าแล้วรู้สึกแสบตาไหม ต้องบอกว่าไม่มีเลยอ่อนโยนมาก เช็ดมาสคาร่านะคะ เช็ดอายไลเนอร์ทุกอย่างได้หมดเกลี้ยงนะคะ คือตอนแรกอ่ะคีไม่ได้รู้จัก micellar เลย ก็คือใช้ cleansing ของตัวอื่นๆบ้าง หรือว่ายังไม่รู้เลยว่าการล้างหน้าที่ถูกต้องอ่ะคืออะไร เพราะด้วยความที่เราผิวแพ้ง่ายใช่ไหม แล้วเป็นสิวหรือแพ้ง่ายอะไรขึ้นมา ราคาที่เราต้องไปหาหมอมันแพง ก็เลยค่อนข้างที่จะเลือกนิดนึงว่าแบบจะเอาอะไรมาโดนหน้า ก็เลยเป็นแบรนด์ที่เราจะ list ไว้เสมอว่าถ้าของหมดเราก็จะซื้อมาเติม เพราะว่าเวลาหน้าเป็นอะไรขึ้นมา งานก็ต้องงดออกไปสู่สังคมไม่ได้ ในระหว่างที่เราจะต้องพักหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาด้วย แล้วก็ผู้หญิงอย่างเราเนอะมันไม่มีความสนุกในการใช้ชีวิตแล้วก็การแต่งหน้าสำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่ในการเลือก cleansing นะคะ หรือว่าเพิ่งเข้าสู่วงการ cleansing แรกๆนะคะ ยังไงอาจจะยังไม่ได้รู้จักสภาพผิวตัวเองอย่างดี หรือว่ายังไม่เข้าใจว่าเอ้ยผิวเราเนี่ยมันเหมาะกับอะไร หรือผิวเรามันควรที่ใช้กับอะไร work คีรู้สึกว่า Bioderma Micellar Water ค่ะ เขาเหมาะกับทุกสภาพผิว เพราะฉะนั้นอ่ะอันเนี้ยค่ะอาจจะเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับใครที่เพิ่งเข้าสู่วงการ cleansing นะคะคีอยากจะแนะนำ Bioderma Micellar Water ค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะ อันนี้เป็น 100 ml นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 200-300 ประมาณนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับส่วนลดในตอนนั้นนะคะ แล้วก็จะมีขนาดประมาณ 250 ml ค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 600ถึง800 นะคะ แล้วก็ 500 ml ค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะคะ ของดีค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ ตามคีไปที่ตะกร้าได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
HYPER PIXEL.